หุ่นยนต์หรือหมี เชฟคนไหนจะเหนือกว่ากัน หาคำตอบได้ในรายการกอร์ดอนแรมศึกชิงยอดเชฟ
อืม อืม อืม
แน่แน่ใจนะซอนนี่โรโบนั่นดูเก่งมากเลยอะ
ล้อเล่นเหรอซอนนี่จะต้องเอาชนะหุ่นกระป๋องนั่นได้แน่ คิดดูแล้ว โชคดีนะซอนนี่
อาหารในการแข่งจานแรกคือ พาสต้าสายรุ้งกุกุลาดำ เริ่ม
อ่ะ
ขอบคุณเชฟ ถึงเวลาชิม
อืม พาสต้าละลายในปากและเนื้อกุ้งก็นุ่มฉ่ำมากเลย อร่อยมาก อืม
ไหนลองชิมดูสิ จานนี้ปรุงรสได้ดีมากเลยนะแต่ว่าทุยทุยทุย
โอ้ซอนนี่เขาไม่ชอบจานคุณน่ะ
ไม่จริง ลามะเป็นนักถุยชื่อดังกระชอน